ผมข้ามเวลาเพื่อมาพบเธอ ตอนที่ ห้า มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย สวัสดีครับเพื่อนๆน้องๆ พบกับพวกเรา HCG TV ทั้งสองได้เจอกันแล้ว หลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น วันนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราไปรับชมกันดีกว่าครับ ถ้าคุณได้บังเอิญ เจอกับอดีตเพื่อนร่วมห้อง ที่คุณไม่ได้ติดต่อกันมานานหลายปี คุณจะทำอย่างไร หนึ่ง ทักทายเหมือนเพื่อนสนิท โย่วัสเมียนน้องสาว บ้าเหรอ ใครจะทำได้กัน สอง ทำเป็นไม่สนใจ ปกตินี่จะเป็นสิ่งที่ผมทำ แต่หลังจากที่ผมเจอเธอในความฝัน มันทำให้ผมอยากรู้จักกับเธอ ทำให้เหลือข้อที่สาม รอเธอมาสนใจเราเอง ขอขอโทษนะครับ เอ๊ะ ทำไมรู้สึกเหมือนเธอแอบมองเราอยู่ แต่ผมไม่มั่นใจว่าเธอใช่คุณอาซากุระจริงหรือเปล่า ถ้าทักไปแล้วไม่ใช่อายเขาตายเลยนะ ขอโทษนะคะ ครับผม คิดตังค์ด้วยค่ะ ได้ครับผม ขอบคุณที่ใช้บริการครับ เอ่อ คือ ค่ะ มังงะนี่น่าสนใจดีนะครับ ปะโถเว้ย คิดอีกอย่างพูดอีกอย่างเฉยเรา อ่ะ ขอบคุณค่ะ เสียงนั้นเป็นเธอแน่นอน แต่เดี๋ยวก่อน ถ้านั่นเป็นคุณอาซากุระตัวจริง แสดงว่าเธอไม่เคยสนใจเราเลยงั้นสินะ ก็ไม่แปลก ความรู้สึกของเรามันข้างเดียว และอีกอย่างในชีวิตจริงเราก็ไม่เคยคุยกันสักหน่อย เออโจโนะคุงจริงๆด้วย อ้าทำไมเราไม่ไปคุยกับเขานะ เรานี่โง่จริงๆ เออ นึกแล้วยังเสียดายไม่หาย นั่นอาจจะเป็นโอกาสเดียวในชีวิตก็ได้ ถ้างั้นเราต้องเก็บประสบการณ์ชีวิตให้เยอะๆ เผื่อเราพบเจอเธออีกครั้ง วิธีที่ดีที่สุดคือในความฝันนั่นเอง หืม เธอยังไม่มาเหรอ อรุณสวัสดิ์จ้า ฮะ เธอทำอะไรน่ะ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงอยู่นิ่งๆนะ ลุยได้ ถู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 เฮ้ย เดี๋ยว อืมฮึดีขึ้นเยอะเลย อะไรดี หัวผมจะไหม้แล้ว ผมนายไงที่ชิโดชิเด ฉันเลยรีดมันให้เรียบไงล่ะ ขขอบคุณครับ ดีมากเด็กดี ยังไงก็ตาม ขอบคุณเรื่องเมื่อวานด้วยนะ ฉันไม่ได้สนุกมากขนาดนั้นมานานแล้ว ผมก็เหมือนกัน เยี่ยมไปเลย เธอยังจำเดทเมื่อวานได้ ถ้างั้นต้องใช้โอกาสนี้แหละ ครับคุณคุณอาซากุระครับ หืม ผมขอเบอร์หน่อยได้ไหมครับ เอ๊ะ เออ ใช่ เราไม่มีเบอร์ของแต่ละคนเลยนี่เนอะ เอาสิ อะ เจ๋งไหมนั่นตกแบบนี้ สิ่งที่ฉันทำเสร็จแล้ว หนึ่ง ไปเดท สอง แกล้งเขาตอนเช้า สิ่งที่ฉันอยากจะทำ หนึ่ง แลกเปลี่ยนเบอร์ สอง พาเขามาที่บ้าน อ่า เดี๋ยวนะ เธอเห็นหรือเปล่า เอ่อ อินนี่ไม่รู้ อินนี่ไม่เห็นนะนายจ๋า อากิฮะจึงถอนหายใจด้วยความโล่งอก ไม่คิดเลยนะ ว่าเธอจะเป็นฝ่ายมาขอเบอร์ฉัน ผมคิดว่าอย่างน้อยผมควรจะมีเบอร์เพื่อนในห้องบ้าง งั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้น นอกจากเบอร์ก็ควรจะรู้ที่อยู่ด้วยนะ ไปบ้านฉันกัน เดี๋ยวฉันติวเรื่องเรียนให้ เอ๊ะ ตึกตักตึกตัก ถ้างั้นผมไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหม สิ่งที่เธออยากทำในมือถือเป็นของจริงสินะ ว่าไง เธอจะมาหรือเปล่า ไม่ครับ ไม่ปฏิเสธ โห นี่บ้านเธอเหรอ ใช่ที่ไหนล่ะ นี่มันโรงฝึก บ้านฉันอยู่ทางนี้ กลับบ้านละค่ะ ฟังนะ แม่ฉันอยู่ในห้องนั่งเล่น เพราะงั้นทำตัวเงียบๆไว้ ถ้าเธอเจอนายโดนสวดยับแน่ โอเคครับ อืม ฮึบ ย่าฮัชชา ทางสะดวก มาเลย เอาจริงดิ โอ้ ดูซิดูซิใครเอ่ย แม่เข้าใจนะว่าลูกไม่อยากเข้าชมรมยูโดอ่ะ แต่หนูควรจะบอกก่อนนะว่าหนูมีแฟนแล้ว เขาไม่ใช่แฟนหนูนะคะ อ้าว ไม่ใช่ที่หนูดูแลตัวเองแต่งตัวเก่งขึ้นเพราะเขาหรอกเหรอ เดี๋ยวแม่คะอย่าพูดอะไรมั่วซั่วสิ แล้วเขาเป็นอะไรกับหนูกันล่ะ คือว่า เขาเป็นของเล่นของหนูเองค่ะ เบื่อแล้วเดี๋ยวหนูก็ทิ้ง มันใช่เหรอเฮ้ย มันไม่แย่กว่าเดิมเหรอ <laughs> หนูน้อยอากิฮะจังที่น่ารักของแม่ โตมากลายเป็นเด็กไม่ดีไปแล้ว เห็นไหมเราใหญ่บ้อง คุณแม่เธอเข้าใจผิดละ เออ เธอจะช่วยสอนหนังสือให้ผมนะครับ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เธออาจจะดื้อไปหน่อย แต่เธอเป็นเด็กดีนะจ๊ะ ช่วยเป็นเพื่อนกับเธอด้วยนะ แน่นอนครับ อ๋อ ผมชื่อโชโนะนะครับ ยินดีที่ได้รู้จัก พอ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  stop ปุ เราจะขึ้นห้องแล้วค่ะคุณแม่ แหมแหมได้สติแล้วเหรอจ๊ะอากิจัง คุณอาซากุระ รู้ไว้ซะด้วย ว่าฉันบอกหลายครั้งแล้วว่าอย่าเรียกฉันว่าอากิจัง นี่เธอห่วงแค่เรื่องนี้เหรอเนี่ย ไม่ต้องห่วง ผมไม่บอกใครแน่ อย่ามาทำตลกนะยะ ป่ะ ไปเรียนกันดีกว่า หืม อย่าบอกนะว่านายจะมาเรียนจริงๆ ฉันคิดว่าเป็นข้ออ้างที่มาบ้านฉันซะอีก เธอนั่นแหละเป็นคนบอกจะติวหนังสือให้ผมเอง อ้าวเหรอ ฉันนึกว่าเราจะทำอย่างอื่นกันซะอีก อย่างอื่นเหรอครับ ใช่แล้ว อย่างอื่นที่มันน่าตื่นเต้นยังไงล่ะ ไม่ ไม่ใช่ ต่ำกว่านี้ นี่เหรอครับ ไม่ใช่ เร็วๆหน่อยสิ เจ้าได้ตายไปแล้ว ฮะ นานี้ <laughs> เป็นเด็กกอบบอกนี่สนุกกว่าเล่นเองอีกนะเนี่ย ขอโทษคนที่เขาตั้งใจเล่นเกมเดี๋ยวนี้ รู้ไหม ฉันคิดมาตลอดว่าอยากเล่นเกมกับเพื่อนหลังเลิกเรียนสักครั้ง หืม ผมไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ถ้าอยากเล่นตอนไหนก็ชวนผมได้เลย จริงเหรอ ขอบคุณนะโชโนะคุง พูดแล้วไม่คืนคำนะจ๊ะ อะ เอ๊ะ คุณอาซากุระ คุณแม่ยังอยู่บ้านนะครับ ทำแบบนี้มันไม่ดีไม่ งาม อ้าว หลับเฉย มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย ก็จบกันไปแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบสามารถกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของพวกเรานะครับ ส่วนตอนหน้าจะเป็นอย่างไร ไว้มาดูกันคลิปหน้า ส่วนคลิปนี้พวกเราก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ